สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแนะนำการสร้างไฟล์ kml โดย MATLAB ไฟล์ kml คืออะไร ก็ไปถามอาจารย์ Google ดูนะครับ ไฟล์ kml คือ ก็ตามนี้นะครับ ฉะนั้นไฟล์ kml เนี่ยจะเปิดได้กับ Google Earth หรือ Google Maps นะครับ ต่อไปเรามาดูโค้ดกันเลยนะครับ โค้ดก็สั้นๆ ง่ายๆครับ สิ่งที่เราต้องกำหนดก็มี latitude longitude นะครับ แล้วก็มีถ้าเราอยากจะใส่ภาพเข้าไปด้วย เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ image URL อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับ ลาย 1 ลาย 2 ลาย 3 มี 3 ผมกำหนดไว้ 3 บรรทัดนะครับ อยากกำหนดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ description คือคำอธิบายตำแหน่งนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลลาย 1 ลาย 2 ลาย 3 แล้วก็ image มาใส่ตรง description นะครับ สังเกตว่าโค้ดใน description เนี่ยจะเป็น HTML code นะครับ ไม่ใช่ MATLAB code นะครับ ฉะนั้นเราอยากใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องรู้จัก HTML code นะครับ name เป็นชื่อของแท็กนะครับ แล้วก็ file name kku kku kml นะครับ อันนี้ไอคอนนะครับ พอเรากำหนดค่าเสร็จปุ๊บ เราก็สั่ง write โดยคำสั่ง kml write นะครับ ก็มี file name latitude longitude description name แล้วก็ icon คำสั่ง kml write เนี่ย เราสามารถกำหนดได้ 4 อย่างนะครับ ก็คือ file name description name แล้วก็ icon นะครับ ถ้าเกิดเราอยากใส่รูปอย่างเช่นตรงเนี้ยอยากใส่รูป ปกติเราจะใส่ได้แค่รูปในไอคอนนะครับ แต่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักภาษา HTML ก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ใน Help ของ MATLAB ก็ไม่มีบอกนะครับ เขาแสดงการใส่รูปให้ดูแค่ตรงไอคอนนะครับ ตัวนี้ผมเอาความรู้ HTML มาประยุกต์ใส่เข้าไปนะครับ เราลองมา ทำดูนะครับ latitude longitude จะหาจากไหน เปิด Google Map ครับเข้ามา สมมุติว่าผม ต้องการทราบ latitude longitude จุดนี้นะครับ ผมก็คลิกขวา แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ นี่คืออะไร มันจะมีค่า latitude กับ longitude มาให้ตรงนี้นะครับ ตัวแรกคือ latitude ก๊อปมาเลยครับ เข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ ตัวหลังคือ longitude นะครับ โอเค เรียบร้อย คราวนี้ รูปภาพ เราอยากจะใช้ รูปในเครื่องก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลา อัปโหลดขึ้นไป ออนไลน์อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เห็นรูปของเรานะครับ แต่ถ้าเปิดด้วย Google Earth บน PC บนเครื่องของเรา มันก็จะเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหารูปออนไลน์แล้วกันนะครับ ก็ เข้ามาที่ Google ค้นหารูปนะครับ อันนี้ผมจะหารูปภาพของ KKU นะครับ สมมุติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับ เราก็จะเห็น URL ของรูปภาพอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ก๊อปมาเลย แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ส่วนนี้คำอธิบาย บรรทัดที่ 1 2 3 ก็แล้วแต่เราจะพิมพ์อะไรลงไปนะครับ อยากใส่เป็น URL ก็ได้นะครับ ส่วนตรง description เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ แต่ถ้าใครอยาก เพิ่มบรรทัด ก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ Name อยากตั้งชื่อว่าเป็นอะไรก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น file name นะครับ อยากตั้งอะไรก็พิมพ์เข้าไป ในที่นี้ผมก็ตั้งว่า KKU นะครับ อย่าลืมนามสกุลเป็น kml นะครับ คราวนี้ไอคอน เราก็มาหาไอคอนนะครับ ไอคอน ผมเอาไอคอนตัวนี้นะครับ ก็ก๊อปมาอีก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คำสั่ง win open ก็คือ พอมัน write เสร็จแล้ว ให้เปิดด้วย โปรแกรมใน เครื่องนะครับ ก็คือเป็น default โปรแกรมสำหรับเปิดไฟล์นี้นะครับ ก็รันเลยนะครับ Google Earth ก็จะพามาที่ตำแหน่ง latitude longitude ที่เราป้อนเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้ก็คือไอคอนที่เราใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ tag name นะครับ พอเราคลิกปุ๊บ เราก็จะเห็น description 3 บรรทัดนะครับ ก็จะมี title แล้วก็คำอธิบายตรงนี้ อันนี้ก็คำอธิบาย แล้วก็ URL นะครับ ทั้ง3บรรทัดของเรา แล้วก็มีรูปภาพนี้นะครับ เรียบร้อย คราวนี้ถ้าเกิดใครอยากเปิดด้วย Google Map ไม่อยากโหลด Google Earth มาติดตั้งก็ได้นะครับ เราก็เข้ามาที่ แผนที่นะครับ สถานที่ของฉัน แล้วก็ สร้างแผนที่แบบคลาสสิกนะครับ คลิกที่นำเข้า ก็ กดเรียกดูนะครับ แล้วทีนี้ก็เลือก ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็อัปโหลด ก็จะมาที่ ตำแหน่ง latitude longitude ที่เรากำหนดนะครับ ตั้งชื่อ ตรงข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากให้แผนที่ของเรา เผยแพร่ แบบสาธารณะก็คลิกตรงนี้นะครับ คนอื่นก็จะสามารถ เห็นแผนที่ของเราได้ แต่ก็จะใช้เวลาสักระยะนะครับ เพราะว่า ตอนแรกอาจจะค้นหาไม่เจอนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ เราลองคลิกดูนะครับ มี เหมือนกับใน Google Earth เลยนะครับ ก็จะมี เนมมีคำอธิบายแล้วก็มีรูปภาพแสดงนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้ในเพจเหมือนเดิมนะครับ